องโหย มาดีจัดมาดีจริงนะวันนี้รู้เรื่อง สุดจัดอะบอกเลยว่าสุดจัดนะ ยังไง ยังไงเฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย สู่เรื่องเลยช็อตนี้กระพือ สวัสดีครับผมในช่องปั่นมือแตกครับผมอยู่เกมเสือ บอกเลยวันนี้พี่เสือจะมาโชว์ เปิดยอดที่500เราจะไปทีละ30กันเลยทีเดียวผม เอาให้รู้ว่าวันนี้พี่เสือจะมาหรือเปล่าเขาจะออกสเต็ปแดนโชว์เราคูณ10หรือเปล่านะ จัดไป ยังไงเอ้ยมาถึงก้อนทองเลยว่ะอย่างนี้ดิเรื่อง ขอยังชัวร์ ยังไงเอ้ยตัวแพงออกติดต่อเนื่องอย่างนี้ก็ แจ๋วอะดิยังไงอ้าวถุงเงินมาถุงเงินมายังไง มาไหมเต็มจอไหม เต็มจอหรือเปล่า เต็มจอหรือเปล่ายังไงอีก3ช่องว่าไงมาหน่อยเว้ย มาหน่อยเว้ย อีก1ช่องว่าไง มาดิ มาดิวะรู้เรื่องโหช็อตนี้คูณ10ไปดิ3,000แตกไปที่เรียบร้อยรู้เรื่องกับเบื้องบินไปดีครับผมช็อตนี้สุดจัดสุดจริงรอแล้วผมมาดีงี้ อัพไปดีรออะไรอ่ะ ยังไง เอ้ยประทัดยังไง มาไหม เอ้ยมาดิ ยังไงโห2ทีเตรียมเนื่องยังไงประทัดก็มาดิประทัดก็มาดิประทัดก็มาดิครับโอ้โหโอ้โหรู้เรื่องช็อตนี้ 2,500 ไปดิรู้เรื่อง สุดจัดสุดจริงมาต่อเนื่องงี้รออะไรมาดีจัดไปต่อดิครับผมไอ้โดดนึกว่าจะ2 3ทีติดบ้าข้างไปแล้ว ยังไง ยังไง มาดิ มาไหม มาดิ เอาแล้วโอ้โหเครื่องลงละเครื่องชักลง อ่ะก้อนทองมาดิรู้เรื่องโหย มาดีจัดมาดีจริงนะวันนี้รู้เรื่อง สุดจัดอะบอกเลยว่าสุดจัดนะ ยังไง ยังไงเฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย สู่เรื่องเลยช็อตนี้กระพือบาครั้งละ15,000แตกไปดิสุดจัดสุดจริงบอกเลยว่าสุดโคยอะไรวะเนี่ย2 นาทีแตก20,000ไปดิโอ้โหสุดยอด หล่อแล้วผม ชิงนี่ครับจังหวะอย่างนี้มาแล้วสุดจัดสุดจริง พี่เสือโคตรโหดบอกเลยพี่เสือโคตรโหด ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ชิวชิว